ผมลำดับต่อไปนะครับวันนี้เดี๋ยว คุณฤทธิ์ของเรานะครับผมจะมีการมอบนะครับในส่วนของรางวัลนะครับผม2ชิ้นให้กับนะครับผมผู้โชคดีนะครับผู้โชคดีท่านแรกที่จะมอบนะครับผมเป็นผู้ที่นะครับผมเปิดในส่วนของสงเคราะห์ชีวิตสูงสุดของวันนี้นะครับนั่นเอง
ค่ะ ถูกต้อง
นะครับได้แก่ครับผมคุณวรวุฒิครับผมทรัพย์เจริญดีอาภาครับผมขอเรียนเชิญครับ
ค่ะ ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ เรียกว่าเป็นผู้มีอุปการะคุณนะคะของธนาคารออมสินของเรานั่นเองค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณนะครับผมวรวุฒิครับเดี๋ยวมอบนะครับเดี๋ยวคุณฤทธิ์จะมอบ
เชิญด้านนี้ค่ะ
รางวัลให้ครับ
ครับสวัสดีครับ
หยิกแก้มยังกรี๊ดอ่ะ <laughs> เมื่อกี้กินน้ำแอบกรี๊ดพี่เห็น
ค่ะ
กล้องไหนฮะอ๋อ
โอเคกล้องนู้นนะครับ ครับผม ครับผมขอบคุณ
ค่
ขอบคุณครับ
มากนะ
ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
นี่ นะครับผมผู้โชคดีของเราแอบเพิ่มท่านนี้ก็มารอตั้งนานเหมือนกันตั้งแต่เที่ยงแล้วนะครับผม
ถูกต้อง
รอนานมากๆนะครับผมอ่ะนะครับผมนะครับผู้สุดท้ายนะครับผมเดี๋ยวให้คุณฤทธิ์เลือกหมายเลขนะครับว่าเป็นผู้โชคดีจริงๆระหว่างหมายเลข 1ถึงหมายเลข9คุณฤทธิ์ชอบหมายเลขอะไรครับ
เอาละ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ลิศขอเลือก หมายเลข8ครับ
หมายเลข 8 ครับ
หมายเลข 8 ค่ะตรงนี้นะคะบอกไว้เลยว่าเป็นผู้ที่มาเปิดบัญชีหรือว่าทำธุรกรรมกับธนาคารออมสินในวันนี้นั่นเองและหมายเลข
8ครับผม
8 เป็นผู้โชคดีได้รับกระเป๋าจากคุณฤทธิ์นั่นเองค่ะอีกหนึ่งใบค่ะ
ครับผมนั่นก็คือครับผมคุณอมรรัตน์แก้วนะครับนายกครับผมถูกไหมครับ
อยู่ไหนคะคุณอมรรัตน์
คุณอมรรัตน์
เชิญครับ
ครับ
มาแล้วค่ะขอเสียงปรบมือให้คุณอมรรัตน์ด้วยค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับผม ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณแม่เราอันนี้ผมไม่ทราบ
บังเอิญนะฮะ ครับ
ค่ะ
ครับ
จริงๆนะครับคือชื่ออยู่ในมือผมนะทุกคนเป็นพยานเป็นพยานไหม
ค่ะ
นี่เลือกมั่วนะฮะ
ไม่ได้ป้ายอะไรทั้งนั้นนะคะ
นี่เลือกมั่ว
ตรงนี้เป็นดวงจริงๆ
ไม่มีจริงขอตรงกลางนิดนึงครับ นะครับผม ขอบคุณครั
ขอบพระคุณค่ะ
บนะครับไม่ได้ใบ้แล้วจริงๆ
ขอบคุณครับ ดวง
พูดเมื่อสัก
สาบาน
นะ
ครู่ข้างล่างบอกว่าพรหมลิขิต
ผมลิขิตบันดาลชักฟ้าคือถ้าสมมติไม่มีผมลิขิตเราไม่ได้มาเจอกับเพชรถูกไหม
ค่ะ นะ
นะครับผมนะครับผมสุดท้ายแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวนะครับผมจะมีทางผู้ใหญ่จากธนาคารออมสินนะครับผมขึ้นมามอบของที่ระลึกนะครับผมให้กับคุณฤทธิ์ของเรานะครับขอกราบเรียนเชิญครับผมคุณรุ่งรัตน์ครับผมจันทพัฒน์ครับผู้จัดการธนาคารออมสินสาขาระยองขอกราบเรียนเชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวนี้คุณริทรู้หรือเปล่าคุณริทหมดเวลาเดี๋ยวคุณริทรับของแฟนคลับนิดหนึ่งนะครับ
รับของก่อนนิดนึงนะคะ
ครั้งนี้นะครับผมครบรอบ100 ปีธนาคารออมสินวันนี้จะเจอกับคุณริท
ค่ะ
หมดน้องๆรู้หรือเปล่าว่าหมดเวลาลงแล้วอ่ะรู้ไหม
ตอนนี้หมดเวลาแล้วนะ
โอ้ยหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวคุณริทนะครับผมจะเดินทางกลับแล้วก็นะครับผมจะไปสอบแล้วนะเพราะว่าพี่ริทเขามีสอบนะครับรู้หรือเปล่า
ค่ะ ด้านนู้นด้วยด้านนู้นด้วยตัวเล็กๆมาแล้วมา
ด้านนี้ด้วยครับคุณริทด้านนี้
ครับตัว
แล้ว
ด้วยครับ
น้อยครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
นี่รักเด็กเขาบอกรักเด็กด้วย ค่ะ
นะ
นี่เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะส่งคุณริทกลับนะครับยังไงสุดท้ายนี้เดี๋ยวผมบอกนะครับผมรักใคร
ค่ะ ค่ะ รักเร
รักใคร
รักเร
รักใคร ขอเสียงดังที่นำส่งคุณริทกลับด้วยครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ